ISOconsult สวัสดีค่ะ ในการทำ Internal Quality Audit นะคะของระบบ IATF 16949 นะคะอาจารย์จะยกคำถามตัวอย่างนะคะที่ควรจะมีใน Internal Quality Audit Checklist นะคะใน EP นี้จะพูดถึงในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดนะคะที่เกี่ยวข้องกับ Embedded Software ก็คือซอฟต์แวร์ที่ฝังอยู่ในเครื่องมือหรือว่าเครื่องจักรต่างๆนะคะที่เราใช้งานนะคะหรือว่าฝังอยู่ใน products หรือว่า part ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ควรจะมีใน checklist IATF 16949 นะคะตัวอย่างแรกนะคะก็จะเป็นมีการกำหนดไหมว่าข้อกำหนดของซอฟต์แวร์ที่เราฝังอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไร มีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นั้นนะคะคำถามที่2นะคะก็ควรจะถามต่อเนื่องจากคำถามแรกก็คือว่า แล้วมีการประเมินไหมว่าซอฟต์แวร์นั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงไหมนะคะ มีการ evaluate หรือเปล่านะคะ ว่าตรงตาม requirement ที่กำหนดไว้หรือไม่นะคะ ตัวที่ 3 นะคะ เกี่ยวข้องกับ embedded software ก็คือว่ามีการประเมิน supplier นะคะที่นะคะ supply ซอฟต์แวร์ให้กับเรานำมาใช้ในการฝังเข้าไปในผลิตภัณฑ์หรือไม่นะคะ แล้วก็มี criteria อะไรที่เราจะยอมรับนะคะ และใช้วิธีการไหนที่จะยอมรับว่าซอฟต์แวร์นั้นที่ supply มาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ นี่ก็คือประเด็นตัวอย่างนะคะ ที่เราควรจะถามในการทำ internal audit ของ IATF 16949 เมื่อเราไปตรวจในเรื่องของข้อกำหนดของ embedded software ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สนใจโครงการฝึกอบรมหรือว่าที่ปรึกษานะคะ ติดต่อเราได้ที่ Line ID ISO Consult หรือเข้าไปในเว็บไซต์ isoconsult.org ค่ะ